ตาต้า ตีตี้ ตาตาไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวาย สนุกสดใสผจญภัยด้วยกัน ตาต้า ตีตี้ ไดโนมหัศจรรย์
ตอนถ้ำค้างคาวหูแดงถล่ม
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้กำลังทำอะไรกันอยู่นะ
เช้านี้เราจะเดินไปไหนกันดี
เราเดินไปแถวถ้ำค้างคาวหูแดงกันไหม
เราไม่ได้เจอค้างคาวหูแดงนานแล้วนะ ไปไป
ระหว่างเดินเราบริหารสมองไปด้วยดีกว่า
ทำยังไงเหรอพี่โตโต้
เราเดินไปนับก้าวไปด้วยนับคนละสิบเก้าต่อกันไป เริ่มจากพี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สามพันเอ็ด สามพันสอง สามพันสาม สามพันสี่ สามพันห้า สามพันหก สามพันเจ็ด สามพันแปด สามพันเก้า ถึงแล้ว
นั่นค้างคาวหูแดงบินกลับถ้ำพอดี สวัสดีค้างคาว ไปหากินที่ไหนมาหรอ
ไปซะไกลเลย มีหน้าเช้านี้เลยกลับมาถึงถ้ำสายกว่าปกติ
ตาต้ารู้ไหมว่าค้างคาวออกหากินกลางคืนได้ยังไง
ยังไงเหรอ
ค้างคาวหากินกลางคืน ตกค่ำก็ตื่นออกไปหากิน ส่งเสียงร้องระหว่างที่บิน สะท้อนได้ยินบินอย่างปลอดภัย ค้างคาวนั้นกินอะไร ค้างคาวส่วนใหญ่กินผลไม้ บางก็กินแมลงทั่วไป ค้างคาวช่วยให้โลกเราสมดุล
อ๋อ ที่ค้างคาวออกหากินกลางคืนได้ก็เพราะใช้เสียงเป็นโซน่านำทางนี่เอง
อะพื้นสั่นอีกแล้ว วิ่งไปที่ลานข้างหน้ากันเร็ว อะมีฝุ่นกระจายออกมาจากถ้ำค้างคาวเต็มเลย
แสดงว่าถ้ำค้างคาวถล่มแน่ๆ
แล้วค้างคาวหูแดงจะเป็นยังไงบ้าง
ฝุ่นจางลงแล้วเราไปดูค้างคาวกัน โอ้โหหินถล่มลงมาเยอะมาก
ค้างคาวหูแดงเป็นยังไงบ้างส่งเสียงออกมาหน่อย
เงียบแบบนี้ไม่ดีแล้วล่ะเข้าไปช่วยค้างคาวกันเร็ว
ค้างคาวหูแดงอยู่ตรงไหนช่วยส่งเสียงหน่อย
เย้ได้ยินเสียงค้างคาวแล้วส่งเสียงร้องอีกทีสิ
อืมตรงนั้นมีหินขยับเอาละเรามาช่วยแล้ว
ช่วยกันดันหินเร็ว อึ๊บอึ้ยอึ้ย
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเจ้าค้างคาว
ปีกถลอกนิดหน่อยเหรอเรารีบออกจากถ้ำก่อนแล้วกัน
ถ้ำก็ยังไม่ปลอดภัยแล้วนายจะไปนอนที่ไหนได้ล่ะเนี่ย
อ๋อโพรงไม้นั่นเป็นที่นอนสำรองเหรอ
การที่ TataTitiToto ช่วยเหลือค้างคาวเป็นตัวอย่างที่ดีของการช่วยผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนถ้าน้องๆมีโอกาสก็ควรจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ